ช่องทางติดต่อตุ๊กตุ๊ก family เฟซบุ๊ก ไลน์ เบอร์โทร ครับสวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน <laughs> วันนี้ผมตุ๊กตุ๊ก family ก็อยู่ที่สวนมันน้องอนงค์นะครับ วันนี้ได้โทรถามน้องอนงค์ว่าจะหลังจากเลิกเรียนแล้วนะครับ ว่าจะมาปลูกมันช่วยแม่นะครับ ผมเมื่อเช้าก็ไปกินข้าวเช้าที่บ้านน้องอนงค์ครับ วันนี้ก็จะตามมาดูน้องอนงค์ปลูกมันนะครับ ผม หลังจากเลิกเรียนแล้วครับ ผมฝากติดตามด้วยนะครับพี่ครับ เดี๋ยวเราจะเดินไปหาน้องอนงค์นะครับ โอ้มันปลูกได้หลายเลยตัวนี้ไปพี่น้องอนงค์
แล้วแหละโอ้โห
สบายดีน้องอนงค์
สบายดี
โอ้น้องอนงค์เลิกเรียนแล้วบ่นี่
เลิกแล้ว
พูดนะครับเพิ่นเลิกเรียนแล้วเพิ่นมาปลูกมันซอยแม่ได้ครับพี่อยู่นี่ปลูกแบบเสียบเอาเลย สบายดี แม่น้องอนงค์
สบายดี
<laughs> เจ้าปลูกมันคนเดียวบ่
แมน
เบิดมือป๊าดพี่พี่คอยซื้อนี่มาฝากนี่ละพี่ครับซื้อไอ้ซื้อไอ้ชาเขียวกับชานมเย็น มาฝากอ่ะให้น้ำ
มา ให้ขอบใจเด้อพี่ตุ๊กตุ๊กเด้อมีแต่น้ำจิ้มน้ำเจอ
ให้ ให้ไอ้ อานงคนละอันเด้อ
เอาตัวเลย
อ่ะ
เอาชาเขียวจ้า
อานงเอากินซะก่อนกินซะก่อนพักผ่อนซะก่อน จะเป็นลมเหรอแม่น้องอนงไข้ตัวมือนี่บ่ฮ้อนมันใดเนาะ
มีแดด
อ่ะไอ้
มันเลย
มีเล่นำมาน้องอนง
ไอ้ มาดูนะแม่มั้ยนี่
เจ้ามักซ่าเขียวบ่อนง
เออ
บ่ผู้นี้กินอย่างสันผู้นี้มักอย่างผู้นี้
อะไรก็ได้
อะไรก็ได้ <laughs> ขอแค่ของฟรี
แค่ของกินหยิบได้หมด
เออชานมเย็นครับ เอาเอา
เอา
สอดบ่น้องบัด
นอนแล้ว
โอ้ยขยันเขาเนาะเจ้าปูสองสวนสวนนั่นสวนอยู่ให้แล้วล่ะบ่ปลูกผู้เดียวคือกันปาดครับเบิ่งเนี่ยปูน่ะตัวน้อยๆเด้ครับจนปูน่ะปูงามๆจนหน้าแดงหน้าดำเบิดล่ะแม่น้องอนงครับ
จนหนาดำหมดเลย
<laughs> พี่โอ้ยเป็นไดเรียนเมื่อยบ่มื้อนี้
หมออยู่
ใกล้จะสอบแล้วเนาะ
หมอหน้าเยอะ
เดือนหน้าบ่เดือนหน้าครับน้องอนงจะสอบ แม่มาปลูกมัน
ไงอ่ะ
เมื่อในวันหยังวันอังคารบ่
มันจัด
เออวันจันทร์เนาะ <laughs> มื้อในวันจันทร์ วันจันทร์
อืม
มื้อเช้าก็ไป
หวานแห้งเนาะ
เอาหวานบ่เขาเจ้าว่าไอ้คนทางนี้มักหวานเขาว่า เพราะว่าเพื่อมันละลายน้ำนะเพื่อน้ำแข็งละลายน้ำ
หวาน
โอ้
แซ่บ
แซ่บบ่
จนแห้ง อืม
ซื้ออยู่ร้านอยู่หน้าไอ้วัดไอ้
ที่โรงแรมนะว่า
เบอร์นั่นแหละร้านหน้าวัดไอ้
อันนั้นแหละค่อยซื้อมากินเท่านึง
ท่าดอกแก้ว
ค่อยก็ซื้อมากินเท่านึง
ต้องถ้าคนบ่มักหวานต้องบอกเขาเจ้านำ
เอออันมันถามว่ามักหวานบ่เขาว่าบ่หวานปานใด
เออ อืมอันนี้ข้อยบ่ได้บอก
นี่หวานแห้งแห้งพ่อ
เออ
หวานของตัวบ้าน
เอาโลดคนจะจอยบ่มีเบาหวานดอกเฮ็ดงานเมื่อยปานนี้
น้ำหนักห้าสิบได้นี่
โอ้ย ทำงานเก่งค่ะเนาะ
<laughs>
เก่งปานผู้ชายเมื่อนี้ครับเอ แฟนเพิ่นก็ไปรับจ้างตัดไม้อยู่โรงเลื่อยพุ่น
ห้องรถนี่ห้ามแบบนึง
อืม วันละเท่าใดก็ตัดไม้
เห็นหน้า
แสนห้าครับเมื่อนี้ มาพอได้เป็นค่ากับข้าวค่าไปโรงเรียนน้องอนงครับเมียมาไอ้ เมียก็ไปแต่สับตอนเกี่ยวข้าวก็ไปเกี่ยวผู้เดียวยามแลงก็อนงกับลูกมาซอยเกี่ยวครับ มื้อนี้ใกล้แล้วล่ะตัวนี้เหลือเครื่องนึงพี่ครับ เหลือเครื่องนึง
เอาแค่นี้ตั้งแล้ว
พูดนะ อยู่ลาวเพิ่นจะ ถางป่าแล้วเพิ่นเขาเจ้าจะสองปีซะก่อนปีที่สามจังไถติ
แม่น
ให้หากไม้ตายซะก่อนเพิ่นว่า
อืม
ก็เลยต้องปลูก
ว่าเขามีตังค์เขาได้
นี่ เพิ่นซักจังสิเลยพี่ อืม เอาพักผ่อนซะก่อนเดี๋ยวจะ มาทายอนงปลูกมันจะเป็นจังได กินน้ำซะก่อน พี่นะ เก่งเนาะเฮ็ดผู้เดียวก็ได้เนาะเจ้าเนาะ
เดี๋ยวจะเป็ดแล้ว
จำเป็น <laughs> พี่นะ
เมยเสมยนั่นแหละมันเยอะมันแล้วแล้วก็เฮ็ด
อืมพูดนะครับ บ่ได้ใส่น้ำยาเร่งรากอีหยังเลยบ่
บ่ค่อยปุเลยโซนนั้นก็
เขามีเด้
โซนนั้นก็เฮิ่นพีละได้
บ่งอกทุกอันเลย
เออของเอ้ยเขาพอตาย
โอ้
นี่มันมาเมื่อเช้านี้เอ้ยใหญ่ค่อยนะ
น่ะ
ตายมันว่า
เป็นบุญอยู่ตัว
ไปซื้ออันไปซื้อน้ำยามาอัน มาแช่อีก
น่ะ
ค่อยจะไปแช่เอาเมื่อไรอยู่นะ
โอ้
อืม
ดินเจ้าดีเนาะดินใหม่เนาะ
เพราะมันฝนตกแห้งเนี่ยทางนั้นนะ
มันถึงจังหวะเนาะ
อืม พอดีค่อยปุแนวมื้อนี้มื้ออื่นกับฝนโหยเฮอ
อืมเลยซุ่ม
มันเลยอืมอ๋ออันนี้กระดิ่นชุ่มนะน่ะ
อืม อืม
น่ะเห็นบ่
ใครเนี่ยบ่เมื่อย คือบ่ใส่ถุงมือล่ะน้องบ่ย้านมือแตกบ่
มันหมดแล้ว
บ่เบิดล่ะ
เอามาอยู่
บ่เออ
น่าไปตัดลำมันให้แม่นะอุ้มมันไม่หลายดอก
เดี๋ยวกินซะก่อนจัง ขยันอีหลีครับน้องอนง
ไป ตัดให้แม่ อ้าว
สวนนี่ป่านี่ของไผสันป่าตัวนี้
เอ้ยคอย
บ่เพิ่นบ่ทันได้เฮ็ด เอาจงไว้หาเห็ดแหน่ บ้านคือว่ามัน
สงหน่อยเฮ็ดอ้อเด้อ
บ่
อืม
อ้ออะไร
มากินแกงเห็ดหึ
เห็ดผึ้งก็อ้อเห็ดตาบก็อ้ออะไร
บ่อยู่ทางใด
อืม อันนั้นมีคุดกิโลคืออายถ่ายมันจังอันไหน
บ่
แต่บ้านสองทุ่งก็เห็นก็อ้ออยู่
มากิโลหลาย
มีเจรอนำบ่เออมื้อ
มีเดี๋ยวนี้นะกิโลนะ
เห็ดละโงกก็สดๆได้แน่
เออมื้อหน้าก็ไปขุดจิรอมาไอ้แกงใส่หน่อไม้แฮ่งแซ่บแหล้ว
คุดอันแถวหน้าเฮินหันบ่คุดแล้วก็ป้นแซ่บได
อืม อืม
บ่เฮินอืมคุด
โอ้ใครอยู่ได้มื้อนี่แดดอ่อนเนาะอนงเนาะ ถ้าแม่นแดดร้อนคือมื้อวานมื้อก่อนนี่เจ้า ผิวไหม้เบิดแล้วนี่ นี่ครับวิธีการปลูก ปลูกมันแล้วก็ ตกกาดำนาบ่อนงมัน
อืม
ดำนาเจ้าก็ได้ดำน้ำกับเจ้าอยู่บ่
ดำ
บ่ เจ้าดำเก่งอยู่บ่
หน้าก็เฮ็ด ดำ
โอ้ หน้าแห่งดำบ่ เฮามาพ้อเจ้าแต่ตอนเกี่ยวข้าวเนาะ ช่วงเกี่ยวข้าว มาพ้ออนงเกี่ยวข้าวมื้อปีนี้จะได้ทายตั้งแต่ตกกาดำนาเบิ่นครับมัน ดันน้องอนงให้เป็นนางเอกประจำช่องตุ๊กตุ๊ก family นะครับ เพิ่นขยันอีหลีครับ เดี๋ยวไอ้ จะบอกไอ้ โครงการไอ้ นี่ เอฟ ซี อยู่ ว่าจะไอ้รวบรวมเงินสมทบทุนซื้อไอ้รถมือสองให้น้องอนง เอาจะบ่อนง
เอา ซื้อ
เจ้าจะได้ขี่ไปโรงเรียนเนาะ
ไม่มีรถขี่ไป
บ่มีรถขี่ไปโรงเรียนใส่รถคนละคันครับผม เนาะถ้าแม่นเพิ่นจบม สี่นี่เพิ่นก็ต้องไปเรียนม ห้าแล้วก็ใส่รถคนละคันกับน้อง ก็เลยว่าจะ หาสมทบรวบรวมทุนซื้อรถมือสองครับผมก็ช่องเล็กๆเอ้ บ่ทันได้มีทุนหลาย หามี เอฟ ซี เพิ่นใจดีรวบรวมซอยจักคนละห้าคนละสิบไป เพื่อมันได้เนาะน้องเนาะเดี๋ยวสิ้นเดือนนี่ล่ะเดี๋ยวจังจะบอกไอ้ บุญไอ้ เอฟ ซี อยู่ อนงขยันครับส่งเสริมเพิ่นเนี่ย เลิกเรียนมาเพิ่นก็มาซอย ไอ้แม่ปลูกมันครับ พุ่นน่ะปลูกมันตามยถากรรมครับได้ดิ บ่ได้ใส่ปุ๋ยเลยบ่อนงนี่
บ่ธรรมชาติ
โอ้ ปีนี้มัน <laughs> มันก็แฮงถูก ขุดมันนี่แม่อนงว่า ขุดมันได้สิบห้าล้าน เดือนหนึ่งบ่ขุดจักเดือนก็มันเจ้าน่ะ เดือนปลายได้ขายได้สิบห้าล้าน มันน่าหักเงินแล้วเหลือ ห้าล้านใส่ไปใส่มาเงินเบิดซ้ำอนงเลยบ่ได้รถเลยมอเตอร์ไซค์มือสองเลย เดี๋ยวจะอาศัย เอฟ ซี ช่องตุ๊กตุ๊ก family นี่แหละหามีผู้ใหญ่ใจดี ซอยให้น้องอนงมีรถ ไปโรงเรียนเรียนมห้าครับอนงจะได้ถ่าย ถ่ายคลิปน่ารักน่ารักให้ เอฟ ซี เบิ่งเรื่อยๆ เดี๋ยวถ้าสันจะบ่มีกำลังใจจริง ลุยได้บาดนี่ใส่ถุงมือแล้วครับของแท้ได้บาดอนง พี่ครับ บาดนี้ ฟังนี่เพิ่นบ่ทันได้ปลูกเพิ่นก็ต้อง เสียหญ้าตัดต้นไม้ออก ซะก่อนจังจะปลูกมัน แม่เพิ่นพาขยันนี่หลี
เย็บไปละแอวนี่
บ่
เอาแป๊ดแป๊ดกับเจ็บแอวคือกันเลย
ทั้งปวดแขนทั้งเจ็บแอวบ่
เออลูกเจ็บแอวนี่
ยามแลงมากก็ให้ลูกไอ้ ไอ้หยังก็บีบให้แหน่
บีบให้บ่
เออ
หรือให้ตาเท่าบีบเพิ่มเบ้า
บ่ <laughs> ให้เพิ่นบีบให้เพิ่นก็เมื่อยเพิ่นก็ทำงานเฮ็ดเวียกตัดไม้เพิ่นแฮ่งเมื่อยแล้ว
เออฮารุซาเย็บเพิ่ม
เออให้ลูกชายเหยียบให้ โอ้ลืมเอาเดี๋ยวเฮามีไอ้ยาดมไอ้นั่นมาฝากไอ้เจ้าเด้อเจ้าหาเจ้าวิ่งเจ้าปลูกมัน
แท้ของแท้เนาะ
นี่ครับ
อ่า
ยา ดมสมุนไพรแก้วิงเวียนกาหนุมานครับ
สมุนไพร นี่แม่นุ่งมักเป็นสลวิน
เอามาฝากแม่อนง บ่
ขอบใจเด้อ พี่ตุ๊กตุ๊กอืมขอบใจ
ตั้งใจจะ ตั้งใจเอามาฝากเจ้าได้เนี่ยซื้อมาจากไทยบ่ได้เนี่ย
ขอบใจหลายๆเด้อพี่ตุ๊กตุ๊กเด้อ
เออเอาดมมึงดูเจ้า
แกนะเลย
ฉีกกระดาษห่อออกซะก่อนฉีกพลาสติกห่อออกซะก่อน
นั่นนะ
นี่มีมือ
<laughs> มีเล็บ
เออนั่น
มาแกดูซะ
เออแกะเล็บออกซะก่อน ดมแล้วชื่นใจ
เล็บหักเนาะ
เป็นสมุนไพร
หอมเลยเนี่ย
อ่ะนี่ บ่ไว้ถ้า
เออคอยก็มี
เอาไว้ถ้าใช้
เออให้เขาเจอ
เออ ไฟแช็กหาจะไว้ใส่ จุด
<laughs> จุดที่เยอะนะ
จุดขี้เหงื่อ คือยังว่าไอ้เมื่อนั้นก็ยังว่าแดดร้อนหลายจนจะเป็นลมนะ
โอ้เดี๋ยวจะเป็นลมมันเลยนะ
อืม
มันแดดก็ได้กระโดดหน้าจนอีกนาแลเหมือน
เฮ็ดไปเรื่อยๆเนาะบ่ได้ฟ้าวเนาะบ่ได้ไอ้
เมื่อกี้เขาว่าเขาเฮ็ดเขาเฮ็ดแล้วเขาจะเฮาโรงงานน้ำผู
ไปนี่หยัง บ่โอ้ยมันเข้ากับมือเป็นไดน้อง
แล้วมันเฮาได้บ่
หอมบ่
หอมเด้
หอมบ่ เออมื้อหน้าจะมาฝากอีก
โอ้ติ
เอาเอาปะเฮา
ดมเรื่อยๆเจ้าก็มักอยู่บ่
เฮาก็เป็นวินคือกันเฮาก็
โอ้ค่ะ นี่เอามาฝากพอดีเลย
เออ เออเป็นไดหอมบ่
อืมคักอะไร
เออ
แห้งเนาะ
แห้ง
ถ้าเป็นสลวินนี่เจ็บโหนดมนี่นี่
สมุนไพรดังเลยเด้อนี่แต่ไอ้
อ่า
ลิซ่าก็ยังเอาไปดม
อ่าคัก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 
ต่างประเทศพุ่นเด้อเนี่ย
คือคนเราเอามาขายก็มีแนวนี้เนาะ
บ่
บ่แม่นกลิ่นบ่คือกัน
กินบ่คือกันมันหรือหลายยี่ห้อ
อืมกลิ่นบ่ได้แห้งซ้ำของเจ้า
อันนั้นก็หอมคือกันอันนั้นนะ
บ่
หอมแต่มีแห้งซ้ำนี้อันนี้เสือแห้งคักอะไร
บ่ อืม
อืม
กลิ่นแห้ง
หอมอ่อนๆ
เอา
เป็นสมุนไพร
กินแล้วเนี่ย
เออเดี๋ยวมื้อหน้าจะมาฝากกันน้องก็สนึกว่าเพิ่นจะบ่มัก
สองสี่ห้า
เพิ่นให้กระเต็กระดมกว่าคอยอีก
บ่
เอออยู่ละล้ากระดมก็มูดไปเห็นซื้อกระดม
อืม
<laughs> แม่พุทธแดดไม่ดมไปเลยเพราะนั้นเอาอยู่ซื้อไปไว้อยู่
เริ่มเป็นวินวะ
ต่างประเทศดาราพวกดาราพวกหยังก็ยังดมเนาะย้อนลิซ่าลิซ่าเอาไปดมแล้วคนเห็นแล้วละดมว่าซั่น
อ๋อ ยี่ห้อ ยี่ห้ออีหยังโอ้
ของลิซ่ายี่ห้อหยังนะของลิซ่า
ของลิซ่าไว้นะ
บ่
ฮะ
ของลิซ่ามันอีกยี่ห้อหนึ่ง
กาอัน
กาหนุมานตัวนี้
การมานนั่นน่ะมันจังอันนั้นนะ
ห้าโมง
อืม
โอ้ย
มันใกล้ค่ำแล้วเนาะ
อืมให้กระเมอเลย
อืมจักหน่อยก็เมื่อแล้วครับ
อืม
ไปเอาเขานะ
ได้หลายแล้วล่ะโอ้ย
นั่นล่ะ
มันดีกว่าบ่มีคนมาซอยผมตัวนี้เอาน้องมาซอย
เออบ้านนี้
ขนาดเลิกเรียน
อาทิตย์เพิ่นเลิกเห็นนะเพิ่นมาซอยอัน อาทิตย์นี้จะว่าแล้วหมดนี่นะ เสาร์อาทิตย์เนาะ
เสาร์อาทิตย์ก็มา
เสาร์อาทิตย์จอแล้วมาซ้ำ
เสาร์อาทิตย์พุ่นแล้วมาซ้ำเจ้าพอดีเอาน้องเฮ็ดเบิดมื้อพุ่นละ
อืม โอ้ยวันเสาร์อาทิตย์นี่สิยังบ่หลายดอก
อืม
ยังเหลือน้อยนึงเขาว่า ไปอารมณ์
เป็นเป็นไงอะน้องไอ้ ปลูกมันมื้อนี่เมื่อยบ่
บอ
บ่เมื่อยบ่ใครแน่อากาศ อากาศดีเนาะมื้อนี้เนาะ มื้ออื่นจะมาอีกอยู่บ่มื้อ
มา
มา มาปลูกจนแล้วหมดแล้วเนาะเสาร์อาทิตย์ก็มาเก็บงานอยู่แล้วเจ้า
ฮะ
มื้อนี้เพราะแต่วันจันทร์อีกจักมื้อจะได้จะแล้วนี่ให้เจ้า
กะวันเสาร์อาทิตย์นี่แหละ
เสาร์อาทิตย์ดิให้มันแล้วติ อืม ครับผมสำหรับคลิป มาเยี่ยมน้องอนงค์ปลูกมันขอจบเพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม YouTube ช่องตุ๊กตุ๊ก family น้ำนะครับผม คอมเมนต์มาคุยกันได้เด้อไม่หยังกันเด้อ ครับผมขอบคุณที่รับชมรับฟังครับบ๊ายบายครับ
บ๊ายบาย